สวัสดีครับผมอาร์ตจากช่อง tspstyle นะครับ คือวันนี้เป็นวันเกิดแม่ผมแล้วผมก็ได้สั่ง ผมไม่ได้สั่งหรอกคือน้องผมมันสั่งของมา เป็นวันเกิดแม่ ก็คือให้ผมช่วยหารด้วย ก็โอเค พอมาถึงวันนี้น้องผมก็ต้องเข้าโรงพยาบาล ที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับปวดท้องบ่อยๆ ก็เลยต้องเข้ารักษาโรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็เลยคุยกันไว้ว่าวันนี้จะ โอเคเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์แม่ที่นู่นเลยแล้วกัน พอดีเมื่อเช้าแม่โทรมาบอกไม่ต้องไปหรอก ก็คือได้วางแผนกับน้องไว้แล้วแหละว่าวันนี้จะไปเซอร์ไพรส์แม่ที่โรงพยาบาลกัน โอเคก็ไปดูครับว่าจะเป็นยังไง จะออกมาเป็นยังไงก็ไปติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไป
It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. The sun will shine, the flowers bloom, the birds will sing a song for you. Happy birthday to you. It's your birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. It's your birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. The sun will shine, the flowers bloom, the birds will sing a song for you. Happy birthday. Happy birthday to you.
เอาอีน้องดิลูก Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ลูกขอเป่าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวของยายลูก เย้
ใหม่ย้ายน้องอิมเป่า
มีความเหนื่อยกับหลานมากเลย หลานบอกว่าเดี๋ยวหนูเข้าไปก่อนหนูไม่บอกใครหรอกว่าป้ามีเค้ก หนูบอกเดี๋ยวจะบอกเขาว่าเนี่ยหนูมีเซอร์ไพรส์ไม่มีเค้กไม่มีอะไรเลยนะ มีความเหนื่อยวะ
ไหนไหนไหน
จุกเอาจุกเอาเมื่อกี้
หิวไง พุงเริ่มป่องแล้วน่ะ ขับรถเที่ยวไปเที่ยวมา ยังบอกมาแค่แป๊บเดียว อยู่ไม่ทันอะไรขี่รถกลับกัน
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
โอ้ อะไรกันนักหนาเนี่ยพวกเราเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดค่ะ มีความไม่รับด้วยนะ เร็วๆเดี๋ยวเราจ่ายน้อง
โอ้โห
รู้ไหมเนี่ยมันหักคอเลยนะเนี่ย
ฮะ
ฮะเอาแหวนอันนี้ให้แม่ไหม เนี่ยออกคนละครึ่งกับกูแต่กูสั่งแล้วนะฮะกูต้องหารด้วยเหรอ ก็มึงสั่งไม่ใช่เหรองงยังงง
It's your birthday.
ตู้แหวนเพชรอันนี้ได้ไหมล่ะเนี่ย
Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. The sun will shine, the flowers bloom, the birds will sing a song for you. So happy birthday to you.